ในภัทรกัปอันประเสริฐนี้ กัปที่เราทั้งหลายดำรงอยู่ ได้มีตำนานแห่งผู้รู้แจ้งที่สถิตส่องแสงถึงห้าพระองค์ ประดุจดวงอาทิตย์ห้าดวงที่นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากมหรรณพแห่งสังสารวัฏ แต่ละพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตลอดกาลนานนับไม่ถ้วน จนกระทั่งบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ญาณอันรอบรู้ในสัจธรรมทั้งปวง ภัทรกัป แปลว่า กัปอันเป็นมงคล กัปอันเจริญ เป็นกัปที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติถึงห้าพระองค์ ซึ่งถือเป็นจำนวนมากที่สุดในบรรดากัปทั้งปวง ตามที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์พุทธวงศ์ การที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติมากถึงห้าพระองค์ในกัปเดียวกัน นั่นแสดงถึงความพร้อมของสรรพสัตว์ในกัปนี้ แสดงถึงกุศลมูลที่สั่งสมมาอย่างหนาแน่น จนทำให้เกิดดวงประทีปแห่งธรรมส่องสว่างหลายดวงในกัปเดียวกัน